กิ้งเคยอ่านข่าวร้านนี้ตอนเปิดใหม่ๆค่ะ ตั้งใจว่ายังไงต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่ง ที่นี่คือ digitaldelicious เป็นการเปิดประสาทสัมผัสบนโต๊ะอาหาร ทั้งรูป รส กลิ่น เสียงสัมผัส มาครบเลยค่ะ มื้อนี้กิ้งมา afternoon tea ช่วงบ่ายๆนะคะ เข้ามาถึงก็สนุกกับ AI Photo Booth ก่อนเลย เลือกภาพว่าเราอยากเป็นแบบไหน มีให้เลือกเยอะมาก รูปนี้แฟนเลือกให้ค่ะ เขาอยากให้เราเป็นสาวผมแดงแบบแอเรียล ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เซฟเป็นไฟล์แบบชัดๆ ได้เลยนะคะ แถมยังปริ้นออกมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ด้วย ส่วนแฟนเขาอยากมีซิกแพคค่ะ ก็เลยให้ AI เสกให้หุ่นดีทันใจเลย แค่ก้าวแรกก็สนุกมากๆแล้วค่ะ พอเข้ามาด้านในยิ่งตื่นตาตื่นใจมากขึ้นไปอีก สมกับที่เป็น Digital Art Fine Dining ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย เขาเสิร์ฟอาหารพร้อมงานศิลปะในโลกดิจิทัล มาพร้อมกันทั้งแสงสีเสียง แล้วก็ฉาย 4D Mapping ลงบนโต๊ะและจานอาหาร ธีมแรกเปิดประสบการณ์ด้วย 3 คำแรกที่ประทับใจมากนะคะ แถมยังวาดรูปเขียนตัวอักษรบนโต๊ะได้อีกด้วย ธีมที่ 2 มีผีเสื้อมาบินในจาน แถมยังเปลี่ยนสีดอกไม้ได้ด้วยนะคะ ธีมที่ 3 กินแซลมอนพร้อมไล่จับแมงกระพรุนในโลกใต้ทะเลลึก และธีมสุดท้ายอยู่ในอวกาศ ปล่อยพลังลูกไฟใส่กันสนุกมาก ที่ร้านนี้ยังมีมื้อเที่ยงกับดินเนอร์ ที่สัญญากับตัวเองว่าต้องมาเก็บให้ครบทุกมื้อแน่นอนค่ะ